สิงโตเดอะสตาร์อัปเกรดร่างอวดหุ่นแซ่บซีดทิ้งทวนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมของสิงโตสหรัฐต่างพากันกดหัวใจแบบรัวๆสำหรับการออกมาประกาศความตั้งใจครั้งใหม่ของนักร้องหนุ่มสิงโตสหรัฐหิรัญธนภูวดลหรือสิงโตเดอะสตาร์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีโดยเจ้าตัวได้มีการออกมาเปิดเผยว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะเป็นปีแห่งการหันมาใส่ใจดูแลรูปร่างตัวเองอย่างจริงจังอีกครั้งเพื่อเตรียมพร้อมกับสำหรับบทบาทหน้าที่ใหม่ที่รออยู่ซึ่งตนก็อยากที่จะให้แฟนๆติดตามรอดูผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันโดยหนุ่มสิงโตได้มีการระบุข้อความว่า Big New Project is my new mission ผู้หมวดสิงโตสหรัฐจะอัปเกรดร่างใหม่ก่อนเป็นผู้กองเริ่มต้นภารกิจใหม่กับโปรเจกต์ใหม่ที่ยังไม่เคยทำครับรอติดตามนะครับชีวิตต้องลองครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นแล้วโพสต์ดังกล่าวสิงโตเดอะสตาร์ยังได้มีการแนบภาพอวดหุ่น fit and firm ของเจ้าตัวให้กับทุกคนได้ส่องเห็นความล่ำความแน่นความแข็งแรงก่อนที่จะเริ่มภารกิจพิชิตร่างใหม่อย่างเป็นทางการซึ่งต้องขอบอกเลยว่าแต่ละภาพนั้นอู้ยแซ่บซีดโดนใจแฟนๆจนทำเอาบรรดาช่องคอมเมนต์แทบลุกเป็นไฟเลยค่ะ